จัดเลยจ้ะ พาชมกางเกงยีนลีวาย ผู้ชายนะจ๊ะ เสนอราคาอยู่ที่ราคาเดิม 12,000 บาทจ้ะ 12,000 บาทโอ้ยสีสดนะลูกค้าจะว่าไปเล่นไปเด้อราคานี้ 12,000 บาทนะคะประมาณ100ตัว ขอดูชมสภาพกันหน่อยลูกค้ามันต้องเอาข้างหลังลงเว้ย อ่ะพี่เอไหนทาบตัวสิ โอ้เป็นไง <laughs> ฮะ รีวายล้วนๆนะคะลูกค้า
เนี่ยถ้าเป็นรุ่น
รวมรุ่น
511นี่ มันจะไซส์เล็ก511 514 มันจะขาเล็กถ้าดูก็ได้เห็นไหมขามันจะไม่ใหญ่
รวมรุ่น รวมรุ่นนะพี่รวมรุ่น
เนี่ย511มันก็จะสวย
อุ้ยพี่เอหล่อว่ะ นี่เทียบไซส์ผมเลย
ที่ถูกอยู่แล้วไซส์เล็กเห็นไซส์เล็กมันอยู่
511 ลูกค้าจ๋ากระสอบละ 12,000 บาทอันนี้คือล็อตใหม่เพิ่งลงนะคะ
ส่งได้เลยเหรอพี่
ส่วนวันนี้ลูกค้าซื้อแล้วเปิดหน้าโกดังนะคะเราก็
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม 514
อันนี้อะไรนี่
เลยยืมไลฟ์สดสักนิดหนึ่งนะ
แต่รู้ว่าสวยนะทรง
สวยๆไซส์เล็กได้อยู่ ลองดู
สภาพได้นะลูกค้าราคา
สภาพสะอาดสะอาดอยู่
ใช่ราคาได้สภาพ 12,000ประมาณ100ตัวก็ตกตัวละเท่าไหร่120ลูกค้าจ๋าสีขาวดู สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้เราพาชมกางเกงลีวา
เนี่ย 514เห็นไหมคะขามันจะเล็ก514 511
เนี่ยดูดิ514หล่อๆรวมรุ่นนะคะลูกค้าเป็นกางเกงยีนขายาวผู้ชาย
เลย
อุ้ยหล่อเลยอ้วน
ต้องจับแล้ว
<laughs>
แบบเจ็บๆ แล้ว
super black super black เหรอเขาเรียกอะไรนะโอ้โหดำแล้วใหม่กริบ
โอ้สวย 511 ใช่
ทรงสวย
เงาวับ
อันนี้อะไร
แยกไว้ออก
ใครสนใจนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย
แต่นี้เสียดายตังค์
10,000อุ้ยไซส์ฉันปะ12,000 บาทนะลูกค้า ไซส์รวมนะคะไซส์ออกรวมๆมีไซส์เล็กมีไซส์ใหญ่
เพราะว่าอะไรไหมคลองกลาง
สภาพสะอาดลูกค้าลูกค้ามา งานสะอาดนะคะลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย
ได้แบบ 505
ไม่เยอะอู้ยดูดิ
ทรงเป็นเดียวกันกับ
505
รวมรุ่นนะคะรวมรุ่น
501แต่เป็นซิป อ๋อเฮ้ย
ดูดิลูกค้ามาแบบนี้เลยว่ะ
501 มาแล้วว่ะเฮ้ย 501มาแล้วอ่ะ
510
นั่นน่ะถ่าย501นะ
ไหนไหนอะหนูมองไม่เห็น
นี่ตัวแรกเนี่ยแหละสีเข้มด้วย
นี่เหรออันนี้ 510อันนี้ได้อยู่นะ
510
510อ๋อมันต้องเป็น501 แต่
ใช่มันจะตกสวยอยู่
501 นี่ป้าย
510 ได้อยู่
พี่
ส้ม
เฮ้ยสีเข้มด้วย ได้ใหญ่รุ่นอะไร
นี่เฮ้ย
34 ได้ตัวนี้ได้
501 XX อะไรวะ
เฮ้ย 501 มาแล้ว ใช้40
เขาเรียกอะไรอ่ะมันมี XX
XX ใช่ค่ะ
ลูกค้ารวมรุ่นนะคะสวยๆเลย505ดูสภาพนะลูกค้าสังเกตที่สภาพนะคะ
เลยครับ
เพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านสงสัยเนาะ
โอ้ไม่ได้ โอ้แต่พอดีเลย
อุ้ยสภาพมันเป็นยังไงนะคะราคานี้สภาพยังไง
ต้องถามสิเธอต้องถามหมดแล้วเธอ
อุ้ยนี่อันนี้ก็ 501 นี่ลูกค้า
แล้วแค่แต่ตาไปถามหมดที่ว่า
อันนี้ก็501ไอ XX นี่หมายความว่ายังไงเนาะ ป้าย R พี่501ป้าย R ตัวล่างนี่501ป้าย R โอ้ย
เอามุกไปเอาวางก่อนสิ
เอ้ยค่ะ
อะไร
เดี๋ยวก็เห็นหมดว่า
เสื้อ oversize cotton ป้ายเขียวเสื้อ oversize cotton ป้ายเขียวเป็นยังไงนะลูกค้า
501 หลายตัว ดู 510 ทรงสวยมากเลย
ทัก inbox อีกทีหนึ่งก่อนนะคะจำไม่ได้ ป้ายส้มป้ายส้ม ขาสั้นรีวายขาสั้นมีค่ะ 4,500 ชายหญิงรวมนะคะรีวายขาสั้น
505
อันนี้ขายยาวนะคะสวัสดีลูกค้า65ท่านนะคะกางเกงยีนรีวาย
อันนี้ 501มุก
40
ใครหาอยู่ รวมรุ่นนะลูกค้าใครหารีวายล้วนจัดเลยของเพิ่งลงนะลูกค้าจ๋ามาน้อยนะคะมาไม่เยอะ
อันนี้ 511 58
เนี่ยที่บอก จะไปเจอ80เราก็ไม่รู้หรอกเราเป็นแบบคือเอาแบบกลางๆใช่
สภาพได้นะลูกค้าบอกเลย 501เหรอพี่เอ
ก็ไม่รู้
501อีกแล้วว่ะ รวมรุ่นป้าย
นี่ป้าย R
R ป้าย R
ถือได้ ถือได้เข้าได้ เปิดมาริมแดงนี่กรีดเลยนะ
สภาพได้ลูกค้า
ก็ริมแดง ริมแดงนี่กรีดเลยนะ แหม
สภาพโดยรวมใช้ได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะนี่ป้าย R ป้ายขาวป้าย R อุ้ยไซส์แบบ ตัวนี้ไซส์อะไรเป็นของผู้ชายค่ะพี่ของผู้ชายล้วนจ้ะ
505 แต่ก็มี 505
อุ้ยสีสนิมสวยนะตัวนี้
505รีวาย
โอ้
ได้
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ออกทุกไซส์เลยลูกค้าสีดำ
512 Super Black
ป้ายส้มป้ายส้มตัวนี้ สภาพยังดีอยู่นะ
ตัวนี้แหละ
นี่น่าแหละ511
ใครสนใจทัก inbox มาค่ะโอ้ยป้าย R เนี่ย ใครสนใจทัก inbox มาเลย อุ้ยสวยนะตัวนี้สีเข้มมากเลยเนาะ
ไปวางโชว์ตอนจบ
เบนซ์เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยววางโชว์ตอนจบไง
พี่เขาก็ขายอยู่ตลาดแถวบ้านเราแหละเบนซ์ไปซื้อที่ร้านพี่เขา
เธอให้พี่ไปวางในร้านเรียกลูกค้านะไอ้ตัวสวยๆเนี่ย
เดี๋ยวนัดไป3 ทุ่ม
เอ
4 ทุ่ม 3 ทุ่ม
อ
4 ทุ่ม
ในพี่ไปวางเรียกลูกค้าหน่อย
ราคา 12,000 บาทค่ะลูกค้า
513
เนี่ยสภาพได้นะลูกค้า
541
นี่ก็สีสวยนะนี่
513 ทรงได้อยู่
ทรงสวย ทรงสวยสภาพสวยลูกค้าเอาไปขายกันได้อุ้ยตัวนี้สวยเบนซ์นี่
541
สวยสีสวยสีสวย
ป้ายยังสดอยู่ป้ายโอเค
พี่เอสีแดงอ่ะ 511
ใช่อุ้ยสวยสวยพี่หันหน้ามาโชว์หน่อยหันหน้ากางเกงตัวนี้เมื่อกี้โชว์หน่อย
ป้ายห้อยเลย
เนี่ยดูดิเท่ๆสวยๆไปเลยขอบคุณค่ะ ลูกค้าบอกฉันเป็นลูกค้าหรือเปล่า เนี่ยสีสดๆสนใจทักเลยพี่ของมีไม่10 ลูกถึงไหม
7
7 ตอนนี้เหลือ6
7ลูก เหลือ6 เหลือ6ลูกเองคุณพี่ใครจะเอาทักมาเลยเหลือแค่6ลูกนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยค่ะล็อตที่แล้วมา10 กว่าลูกใครไม่ทันนะคะ
มุกตัวนี้สวยเหมือนกัน
โอ้เนี่ย
ไซส์ได้ไซส์ 30
สวยว่า
513
เนี่ยลูกค้าดูทรงนะ
ไซส์เล็กออกเยอะอยู่
ทรงสวยผ้าสะอาด สมราคา มีประมาณ100 ตัวค่ะพี่หมวย 12,000 บาทนะคะสวัสดีพี่ๆ70ท่าน
ทรงสวยนะ
บอกเลยนะคะ
จ๊ะจ๊ะ
เอาไปขายตัวเท่าไหร่ลูกค้า
สีเหมือน 510 เลย
จริงๆถามอุ้ยตัวนี้ก็สวยถามว่าเอาไปขายตัวเท่าไหร่ต้องคัดต้องแยกสภาพ
คัดรุ่นใช่ค่ะต้องแยกสภาพ
อุ้ยได้ยกออกให้พี่หน่อย มันมีประมาณ100 ตัวลูกค้าตกตัวละประมาณ120แต่พูดถึงรีวายอ่ะพี่มันขายได้แบบ
511ทรงสวยด้วย
200อ่ะมันได้อยู่แล้วเนาะ 200อย่างน้อยอ่ะเนาะ
เห็นไหม ใช่ใช่ได้อยู่แล้ว 200
200 ถ้ารุ่นธรรมดาแล้วมันจะมีพวกรุ่นที่
ใช่
เขาเล่นกันราคาแพงๆอีกนะคะ
517
ขาสั้นมีรีวิวอยู่ค่ะขอน้องแอดมินได้เลยขาสั้นมีรีวิวนะคะขอน้องแอดมินได้เลย
ใต้หนังใหญ่
สวัสดีลูกค้า86ท่านนะคะที่กำลังชมอยู่นะคะ พี่ๆอยู่กับโกดังผ้าสาย2นะคะเปิดรีวายให้ชมสดๆเลยกระสอบรีวายล้วนราคา 12,000 บาทนะคะ ท่านไหนสนใจทักมาเลยค่ะ
ก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวมกัน
มีทุกไซส์ค่ะพี่มนูมีทุกไซส์
508สวยนะตรง
รวมทุกไซส์เลยค่ะ
ได้
นี่เลย
คือขาไม่รักมีที่ว่าทรงที่มันดูแบบ
เนี่ยป้ายส้มป้ายขาวป้ายอะไรมีหมดเลยนะ
แย่ก็คือ ที่มันจะพอง
รวมรุ่นนะคะ
สะโพกใช่ไหม
สะโพก
รวมรุ่น
ปลายทรง
พ่อแอบไปประมูล 501ใช่ใช่ลูกค้า501อ่ะ
ชมสีได้
บางคนทำได้หลักพันนะแล้วแต่ความสามารถเลยนี่ดูสีดำใหม่มากเลยนะ สีดำแบบดำแบบ สวยๆเลยอะ
ตัวนี้ใหม่มาก
ไซส์เล็กมีเยอะไหมมันออกรวมๆพี่หมวย
รวม
แล้วแต่ลูกด้วยนะมันก็ออกรวมๆนะพี่ เนี่ยดูดิ สภาพดีนะคะโอ้ตัวนี้ใหม่กริบเลยวะ เป้าเป้ายังไม่มีการแบบ เปื้อนถลอกเลยนะคะลูกค้า
สีได้
โอ้สีสดผ้าสะอาด ราคานี้ กำไรนะคะขายไงก็กำไรกระสอบประมาณ100ตัวค่ะพี่
527
กระสอบอยู่ที่100ตัวได้นะคะเดี๋ยว ขอป้าย มาวางโชว์พี่ๆเขาหน่อยนี่นะคะ ป้ายเขียนมา100ตัวเลยค่ะพี่100ตัว
น่าจะ100
ป้ายเขาจะเขียนมา100หนูเคยนับแล้วหนูก็นับได้ประมาณ100
ถ้าส่วนมากป้ายร้อย ตรงตามร้อยเหมือน65
ยกออกให้หน่อย
65 ตรง65ไม่คิดจะโกงกันบ้างเลย
แจ่มมากใช่เธอลูกค้าเปิดนะคะอันนี้ของลูกค้านะพี่ๆท่านไหน
ก็นับ เป๊ะเลย
นับเป๊ะเลย
สนใจนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย
โอ้ย
พี่ฟ้าฟิลพี่ฟ้าฟิล
อันนี้511 โอ้ 511 ทรงนี้สวย
คุยกับน้องแอดมินได้เลยค่ะคุยกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ
5 1ทรงสวยค่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ขาว
501
จ้ะ
อุ้ย 501ป้ายแบบนี้ไม่เคยเห็นเลย
51 อุ้ยสวย
พี่ ป้าย0เอ้ย501ป้ายแบบนี้ไม่เคยเห็นเลย
เออใช่501ป้ายเก่ามาก
งานเก่าเหรอ อุ้ยแต่ทรงสวยด้วยนะ
อันนี้ 511
รีวิวของลูกค้าค่ะพี่รีวิวของลูกค้านะคะอันนี้หนูยืมลูกค้านะเพราะว่าเขาเปิดนะคะเขาเปิดหน้าร้านหนูเลยยืมรีวิว
ไปแถม มั้ยไปแถมลูกค้าแล้ว
นี่ไง 550
พี่ต้องสั่งกระสอบใหม่นะกระสอบใหม่
เห็นไหมทรงมันจะแบบ
กระสอบใหม่จะอยู่
เนี่ยเอา
ที่ราคาเดียวกันเลย12,000นะคะ
เห็นไหมคะ5 0ทรงเป็นทรง
ราคา12,000ไซส์เริ่มประมาณเท่าไหร่30เนาะ
เริ่ม 30
30 30 38 40มีนะคะ
รวมกันเลย
ออกรวมๆลูกค้าออกรวมๆออกทุกไซส์นะคะ
อันนี้ 505
สีแจ่มลูกค้ารับหนึ่งได้เลยพี่วรเมธพี่วรเมธทักแชทเลยค่ะ ทัก inbox เลยค่ะ
514
เหลือไม่เยอะนะคะลูกค้าท่านไหนจะเอาทักได้เลยลูกค้าเหลือน้อยเหลือน้อย
502
นี่เขาเล่นอะไรกัน เสื้อยืดเหรอ
นี่อะไร 50อะไร
เสื้อยืดนี้ก็ สวย
สีสวยวะตัวเนี้ย
โห
506ไว้สีสวยวะ
สะอาด ไม่สะอาด
เท่าไหร่
6,500
พี่บอกว่าจะเอาไปแจกเลย
ว่าอันนี้อะไรเหมือน 501เลย
ประมาณ250ตัว
5,500ใช่ไหมตกอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่
ลูกค้าสนใจ
6,500 100
10,000
ประมาณ
พี่ยกอันนี้ออกแล้วก็วางอันนี้ 12,000โอ้สีนี้สวยว่ะ12,000 บาทพี่
250 ตัวบวก
วาง ถือให้ดูหน่อย
สะอาด
12,000 บาทนะคะลูกค้า 12,000 บาทนะคะกระสอบจะอยู่ที่ ป้ายเขียนมา100ตัว หันข้างหน้าอันนี้มันเห็นแต่ข้างหลังไงหันทรงอ่ะ สวยลูกค้าทรงสวยๆนะคะผ้าก็สะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะ ลูกค้าหน่วยให้ดูนะนี่เลย อันนี้คือป้ายเขานะคะเขาเขียนมาเลย100นะคะเขียนมาที่100ตัวเลยนะคะลูกค้า ใครจะเอา เนี่ยสวยนะพี่เอลองดูดิลองทาบพี่เอดิ เห็นป้าทรงสวยลูกค้ากระสอบเขาเขียนมาเลย100ตัวนะคะหนูเคยนับแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ100ตัวนี่แหละพี่ ว่าหยิบสีดำดูหน่อยดิ สวยอ่ะ ทรงสวยลูกค้า มีทุกไซส์นะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ออกหมดเลย สภาพดีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย
กระเป๋าใหม่กิ๊บ
ยังไม่ได้ใส่เลยนะตอนนั้นน่ะใหม่มากเลยผ้าแข็งโป๊กเลยอะ
ป้ายสะอาดจัด
ของใหม่เลยเนี่ย
ไม่ขาดทุน 12,000 ค่ะทุน 30 ตัวตัวละ400เหลือกำไรใช่พี่ลูกค้าหนูขาย
จะลูกค้าทำ มีแบบแข็ง
อืม
กันแบบ
แบบพลาสติกที่
ขายกันเยอะอะ
เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ที่เขาดึงป้ายออกคล้ายๆว่า
อ๋ออ่าป้ายมัน
มัน
เนี่ย
ติดแล้วมันล็อกไว้ใช่ไหมดึง
ใช่
สี
กระดาษออก
ดึงกระดาษออกแล้วก็โละ
อ่า
เลย
ดูสีใกล้ๆ
อย่างเงี้ยคือของใหม่
ยังไม่ได้ใส่เลย
นี่ยังไม่ได้ใส่เลย
<laughs>
มันมีไอ้แท็กตรงนี้ติดอยู่
สวยสวยขอบคุณค่ะพี่สาธินใครจะดู อย่าพาไปดูเพราะว่ากระสอบเหลือแค่
หกลูก
เท่าไหร่
หกลูกสุดท้ายไง
เดี๋ยวพาไปดู ค่ะมันมีน้อยแล้วนะเผื่อใครจะเอา เหลือ6 ลูกแล้วอ่ะพี่เดี๋ยวพาไปดู พี่เปิดประตูให้หน่อย ร้อนจังเมื่อกี้ใครจองมานะเมื่อกี้มีคนจองมาแล้วใช่ไหมพี่ทัก inbox เลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มาเยอะลูกค้ามารอบนึงไม่เยอะแล้วก็ หายากด้วยนะคะ โอ้โห หายากมากเลยพี่กว่าจะมาทีนึงนะคะ รอนานมากรีวายเนี่ย พี่เอ นี่นะคะพี่ นี่ค่ะ เหลือแค่นี้ใช่ไหม ขยับกระสอบให้หน่อย ยกให้หน่อย มือยกไม่ไหวนี่ค่ะก็คือมีแค่นี้1 2 3 4เท่าไหร่ 5 6
โอ้ลูก
6 ลูก เนี่ยลูกค้า เหลือนี่แล้วนะพี่จองหนึ่งลูกพี่จองหนึ่งลูกพี่หมวยแจ้งน้องใน inbox ให้หน่อยนะคะ พี่เอเปิดให้หน่อยสิ แอบดูลูกค้า สวยเหมือนกันเห็นไหมนี่ สีสดๆเหมือนกันนะคะ รีวายล้วนๆเหมือนกันลูกค้า สีสดๆผ้าสะอาดนะคะใครจะเอาแจ้งเลยนะหมดแล้วรออีกนาน ขอดูป้ายส้มเหรอป้ายส้มมึงเกงเอวยืดป้ายส้มอยู่ไหนอะพี่เอ เกงเอวยืดป้ายส้มอยู่ไหน เอวยืด
เอยูไปช่อง
อยู่ข้างนอกเหรอโอเคโอเคส่วนอันนี้เป็นขาสั้นนะคะรีวายขาสั้นก็ จะเป็นผู้ชายผู้หญิงรวมกันนะคะ 4,500 แต่ถ้ารีวายขายาวจะเป็นผู้ชายล้วนๆเลยนะจ๊ะนี่ 12,000 บาท ใครสนใจทักมาเลยของมีเยอะนะคะมีเป็นร้อยๆแบบเลยตอนนี้ของเพิ่งลงกันเสร็จเมื่อกี้เลยลูกค้าใครหาอะไรอยู่ทักมา นี่ อ๋อนี่ไงอ่ะนี่ค่ะพี่ เพิ่งลงเมื่อกี้เองจ้า เกงเอวยืด กางเกงทหารขาสั้นใช่ไหม อ่ะใครรอกางเกงทหารขาสั้น เนี่ยพี่อันนั้นอะไร เสื้อชั้นใน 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 sport bra ใช่ไหม sport bra เสื้อชั้นในนะคะ ใครจะเอาอะไรทักฮาวายฮาวายมีคุณพี่ฮาวาย ฮาวายอยู่ฝั่งนู้น ฮาวายมีครับผม13,500 17,000 17,500 เดินสวนกันไปสวนกันมาเราเนี่ย ลูกค้า ยีนชาย 4,500 รวมแบรนด์ 4,500 แต่ถ้าแบรนด์รีวายแรงเลอร์ 4,800 นะคะพี่ดูของนี่พี่ ของฝั่งนี้ก็แน่นอักไปหมดเลยนะ มีใครหากระสอบจักรยานไหมคะพี่ปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานค่ะ สายปั่นนะคะปั่นจักรยานมีนะ ต่างกันยังไงอ่ะงานต่างกัน ยังไงอันไหนเนาะพี่ฮาวายเหรอต่างกันที่ความสวยงามครับ เดินป่าล้วนๆไม่มีเลยพี่เสื้อใน 8,500 เสื้อใน 8,500 กางเกงขาสั้นทหารล้วน 6,500 อันนี้ลูกค้าฮาวาย เนี่ยฮาวายทั้งนั้นเลย ฮาวายหมดเลยตรงเนี้ยคือฮาวายหมดเลยนะคะ ฮาวาย 13,500